หลากสโมสรทุ่มเงินซื้อแข้งโปรไฟล์หรูเพื่อมายกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อสู้ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกมีโควต้าต่างชาติที่สามารถส่งลงสนามรวมถึงที่สามารถส่งชื่อนักเตะลงทะเบียนในศึกไทยลีกในโควต้า สามบวกหนึ่งบวกสาม คือแบ่งเป็นแข้งยุโรปสามคนแข้งเอเชียหนึ่งคนและแข้งอาเซียนมีสูงสุดได้สามคนซึ่งทั้งหมดเจ็ดคนนั้นสามารถส่งลงสนามพร้อมกันได้ทั้งหมด วันนี้คนลูกหนังจะพามาดูบิ๊กดีลอาเซียนที่ฟอร์มไม่เปรี้ยงในลีกไทยอย่างที่คิด ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนลูกหนังเพื่อส่งกำลังใจให้ถึงกัน ดีลแรกฮองวูแซมสันในค่ายเซาะกราวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพกดีกรีเคยร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดเบแข่งลูกครึ่งไนจีเรียเวียดนามย้ายจากฮานอย เอฟ ซี มาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบแปด มาพร้อมสถิติ หนึ่งร้อยสาม ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัดพ่วงแชมป์วีลีกมา สาม สมัย แต่สุดท้ายต้องเอาชื่อมาทิ้งเพราะไม่สามารถสอดแทรกตัวจริงได้เลยและลาทีมไปหลังลงเล่นเป็นตัวสำรองไปแค่ สอง นัดเท่านั้น รายต่อมาจากรังปราสาทสายฟ้าเหมือนกันเรื่องส่วนเจืองมาด้วยดีกรีมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามชุดที่ช้างศึกยังไม่สามารถข่มความเป็นเจ้าอาเซียนได้ณปัจจุบันพ่วงดีกรีการเล่นในเอเชียกับอินชอนยูไนเต็ดและกังวอน เอฟ ซี ในเคลีกเกาหลีใต้แต่การมาไทยลีกไม่ง่ายอย่างที่คิดสำหรับแข้งเวียดนามรายนี้ก่อนในที่สุดเขาจะต้องกลับไปวีลีกด้วยสถิติ เก้า นัดทำไปได้ หนึ่ง ประตูเท่านั้นจากลูกฟรีคิกสุดสวยที่ปั่นโค้งๆใส่นครราชสีมา เอฟ ซี ทำให้ต้นสังกัดบุรีรัมย์เอาชนะไปได้ในเกมนั้นด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ซุปตาชาวเมียนมาขยอโคโค่จากค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ก่อนหน้าจะลงเอยด้วยการแยกทางกับสุโขทัย เอฟ ซี ยอดดาวยิงจากเมียนมาเคยแยกทางกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและสมุทรปราการซิตี้มาก่อนแล้วโคโค่ถือเป็นแข้งดังของเมียนมาโดยชื่อของเขาดังมาก่อนเล่นในไทยลีกแต่สุดท้ายด้วยปัญหาหลายๆอย่างการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้โฮมซิกทำให้เขาต้องลงเอยด้วยการยกเลิกสัญญากับทุกทีมในไทยลีก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเคยมีมือกาวชั้นเลิศอย่างกวินธรรมสัจจานันท์ที่ฝากช็อตเซฟอันเหลือเชื่อหลายต่อหลายคราไว้ในถิ่นกิเลนหลังเจ้าตองเป็นอันต้องอำลาทีมไปเมืองทองหันไปเลมือกาวบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างดังวันลำผู้รักษาประตูลูกครึ่งรัสเซียเวียดนามแม้ว่าตอนนี้วันลำจะยังคงเล่นให้กับ เอส ซี จี เมืองทองอยู่แต่ต้องยอมรับว่าการมาของเขาในฐานะนายด่านมือหนึ่งทีมชาติเวียดนามในยามที่ครองเบอร์หนึ่งอาเซียนเวลานี้ยังไม่สามารถช่วยให้กิเลนมีเกมรับที่ดีขึ้นได้แต่อย่างใดยังมีจังหวะผิดพลาดและล่าสุดโดน drop ไปเป็นมือสองของสมพรยศเรียบร้อย ว่ากันว่านี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวเอของทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยที่ผ่านมาเคยลงเล่นให้กับเยาวชนทีมชาติสวีเดน ทั้ง ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด มาตลอด อามินนาซารี เจ้าตัวเลือกเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์และขึ้นชุดใหญ่ได้ทันควัน ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ต้องไฟกับหลายทีมเพื่อใส่ชื่อเขาร่วมทีม แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยทีมได้ไม่เยอะ ก็เลยต้องลาทีมไป ข้างต้นนี้มีแข้งมากหน้าหลายตาที่ฝีเท้าไม่ถึงระดับลีกไทย หลายสโมสรก็อยากได้แข้งที่สามารถยกระดับทีมให้ก้าวขึ้นมาสู้กับทุกสโมสรได้ ไม่ใช่แค่เพียงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม แต่ดันมีดีแค่โปรไฟล์เท่านั้น